สำหรับศาลเจ้าพ่อกวนอูไร่ไหหลำนะครับในเขตตำบลเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีเนี่ยมีความสำคัญ เพราะเป็นสถานที่ที่รวบรวมผงธูปของศาลเจ้าพ่อกวนอูเนี่ยจากประเทศจีนด้วยมารวมอยู่ที่นี่
ผงธูปนะคะจากเมืองจีนที่อาจารย์เหลียงนำคณะเหมาลำเนี่ยไปอัญเชิญไปทำพิธีที่เมืองจีนหลายสถานที่ขององค์เทพเจ้ากวนอู ไม่ว่าจะเป็นฝังส่วนศีรษะ
อ
ส่วนตุเอ่อส่วนล่างเสื้อผ้าแล้วก็บ้านเกิดของอากงทุกอย่างเลยนะคะไปมาทั้งหมดสิบกว่าปีแล้วนะคะที่
ื ม อืม
ท่านได้นำไปมาแล้วก็นำผงธูปมาทำพิธีแล้วก็อยู่ในนี้ค่ะ
อืมก็
แล้วก็องค์ใหญ่ด้วยค่ะที่ทำบรรจุบรรจุผงธูปทุกอย่างค่ะ
อืม ก็เปรียบเหมือนว่าใครมาที่นี่
เป็นที่เดียว
ก็จะเป็นที่เดียวได้สักการะองค์เทพเจ้ากวนอูที่เมืองจีนนะครับ
ค่ะใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าอาจารย์เหลียงเขาอยากว่าอากงอ่ะเหมือนอยู่เมืองจีนเนี่ยคนก็ศรัทธาเยอะแล้วเขาก็ไปแยก
อืม
ปักกันอะไรใช่ไหมคะแต่ทุกอย่างของอากงจะรวมอยู่ที่นี่หมดเลยทั้ง
ครับอืม อืม
คือทุกส่วนของอากงอะค่ะ
ครับ
ได้ไปทำพิธีกับจัดไหว้แต่ละปีนะคะ
อืม คนที่ต้องมาสักการะเทพเจ้ากวนอูนะครับคือคนที่กำลังเริ่มต้นธุรกิจคนที่กำลังเข้าสู่ตำแหน่งหรือจะสอบแข่งขันถ้ามาสักการะเจ้าพ่อกวนอูเนี่ยซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งธาตุไฟเนี่ยนะครับเราก็จะเชื่อว่าจะสำเร็จเร็วขึ้นแล้วก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือจะมีคนเมตตานะครับช่วยเหลือด้วยคุณความดีของท่านเนี่ยก็จะช่วยทำให้เราประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นครับ